เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องหลายๆนะครับทั้งผู้ที่เข้ามาใหม่นะครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้อาจารย์นอตตี้นะเด้อสวัสดี สามพัน คนครับสวัสดี สามพัน คนขออนุญาตใส่ภาษาอีสานผสมกับภาษาไทยเด้อ ก็สวัสดี สามพันหนึ่งร้อย คนตรงนี้นะครับวันนี้กับผมอาจารย์นอตตี้วิบวับนอนนอกเจ้าของช่อง YouTube อาจารย์นอตตี้พารวยเจ้าของตำหนักปู่ใหญ่ออนอตครับวันนี้ก็เฮงกันอีกแล้วนะ อ่า รัฐบาลไทยงวดที่อ่างวดที่ออกวันนี้ก็ออกสามสิบกับแปดเจ็ดสองซึ่งหวยไทยเราไม่เข้านะครับ <laughs> หวยไทยเรางวดนี้ไม่เข้าแต่ว่า ฮานอยเราบนล่างแล้วก็เม็ดเดียวนะครับต่อไปเข้ามาแล้วอาจารย์ขอคนละสองไลค์สองแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ ให้คนที่ลำบากอยู่ได้มาเห็นคลิปนี้ครับอาจารย์นอตตี้ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ อ่า อ่ะอาจารย์นอตตี้ไม่ทำให้ผิดหวังเพราะว่าอะไรฮานอยเลขที่ออกก็คือแปดสามศูนย์ แปดสามศูนย์สามเก้านะครับแปดสามศูนย์สามเก้าอาจารย์ฟันไปที่เอ่อ สามศูนย์แล้วก็สามเก้าเม็ดเดียวเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าอาจารย์ฟันอะไรนะสวัสดีวันนี้คนดีดขึ้นถึง สามพัน เลยเอออ่ะ เราไปดูนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับอาจารย์เน้นๆให้ก็คือ สามเก้าเม็ดเดียวนะครับตัวเจาะมีสามเก้า สามศูนย์ เก้าศูนย์เนี้ยเม็ดเดียวคือสามเก้าศูนย์มันออกแปดสามศูนย์เกือบแตกสามตัว แต่เข้าเม็ดเดียวสามเก้า แล้วก็เข้าสามศูนย์คือเด้งบนเด้งล่างใครเล่นคือรวยใครรูดสามก็เด้งได้สี่เด้งเลยนะครับนะอาจารย์แก้มือคืนได้สำเร็จนะครับอ่า แก้มือคืนได้สำเร็จนะครับนี่คือเลขที่อาจารย์ให้นะหวยไทยเราไม่เข้านะหวยไทยเราออกของท่านนายกว่าที่นายกพิธานะสามศูนย์นะหวยไทยไม่เข้าอาจารย์ก็บอกว่าไม่เข้าเมื่อคืนคนดูไลฟ์สดสี่แสนเมื่อคืนคนดูไลฟ์สดอาจารย์สี่แสนเสียดายอาจารย์ทำไม่ได้คนอ่าดู คนกดไลค์สามหมื่นเจ็ดคนเม้นหมื่นสามคนแชร์ตั้งแปดเก้าพันคนดูสามแสนเจ็ดเห็นไหม อาจารย์ทำไม่ได้แต่ว่าอาจารย์ก็ไม่ทำให้ผิดหวังปู่ไม่ให้ผิดหวังครับที่อาจารย์ไปแก้บนอาจารย์บอกปู่ว่าหวยไทยไม่ได้ขอฮานอยกับลาวได้ไหม ที่จะทวงคืนบัลลังก์ที่จะทวงอ่าปัจจัยที่เสียไปให้ลูกศิษย์ก็เลยสาวขอสามเก้าศูนย์เนี่ยอาจารย์เม้นไว้ด้วยนะเนี่ยอาจารย์บอกว่า เนี่ย มีขึ้นมีลงสามเก้าศูนย์เน้นๆนะครับ นอยลาวคืนเนื้อปู่นะครับนี่รูปปู่เล่นน้ำนะครับปู่องค์ดำเล่นน้ำนี่รูปนี้ขลังมากอาจารย์ขอเซฟแล้วก็เอาไว้ นี่ก่อนอ่ะ แล้วปุ๊บเลขที่ออกเลยครับประกาศให้โลกรู้เลยออนอตของจริงเลขที่ออกคือแปดสามศูนย์เกือบแตกสามตัวเม็ดเดียว แล้วก็ได้เม็ดเอ้ยเกือบแตกสามตัวตรงแต่ก็ได้เม็ดเดียวสามศูนย์กับสามเก้าครับเม็ดเดียวคือสามเก้ามีคนมาเม้นในคอมเมนต์อาจารย์ว่า เนี่ยตอนอาจารย์โพสต์ว่า กรีดล่างสามเก้ามีคนมาเม้นว่าไม่ได้ซื้อสามเก้าซื้อสามศูนย์คนที่เม้นมาดูใหม่สามศูนย์ก็ถูกครับมันออกตามหวยไทยด้วยอ่ะใครเข้ามาอาจารย์ขอคนละสองแชร์นะได้คืนแล้วนะใครได้เราเอ้ยใครได้ ทุนคืนแล้วต้องขอโทษสำหรับหวยไทยอ่ะอาจารย์แจกหวยไทยงวดหน้าเลยล้างมือนะอ่ะจดหวยไทยกันก่อนเลยครับ อ่ะจดหวยไทยกันก่อนนะจดหวยไทยกันก่อนเนี่ยอาจารย์ปรับเวลาแล้วครับก็จดหวยไทยกันก่อนหวยไทยนะครับงวดหน้าขอบคุณพี่สมใจดาวห้าสิบดวงใครให้ดาวอาจารย์ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนำไปแลกเป็นเงินเป็นทองอ่ะใครถูกสามสิบกับสามสิบเก้าบ้างคอมเมนต์หน่อยนะครับบูชาได้เข้าห้อง วี พี ครับ ร้อยเก้าสิบเก้ารวมส่งได้เก้าแท่งปลุกเสกเรียบร้อยนะครับธูปปู่นะแต่ใครอยากได้วัตถุมงคลปู่เวทก็สี่ร้อยเก้าสิบเก้าปู่องค์ดำนี่สามร้อยเก้าสิบเก้านะครับที่เป็นจี้กำลังดังเลยนะครับปู่เวทนี่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าแถมธูปแถมสติ๊กเกอร์อ่ะ ทูปใครดูช่อง YouTube หรือว่าช่องทางอื่นระวังเพจปลอมเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันอ่ะพิมพ์คำว่าสนใจ add ไลน์มาเลยหรือว่า ไอ ดี นี้นะครับ ธูปเนี่ยบูชาร้อยเก้าสิบเก้าครับผมได้เข้ากลุ่ม วี พี ปู่เวทสี่ร้อยเก้าสิบเก้ากำไรรุ่นแรกห้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับเออมาขอชมกับอาจารย์ได้นะครับอ่ะเสื้อสามร้อยเก้าสิบเก้านะครับมีสีส้มสีแดงสีขาวสีดำนะมีทุกไซส์นะครับอ่ะ ไอ ดี ไลน์นี้ก็ได้ครับขอแคปไทยหน่อยได้ครับแป๊บนึงเดี๋ยวให้แคปไทยนะครับ อืมแต่ก็แคป ไอ ดี ไลน์อาจารย์ไว้ก่อน แอท ห้าสามหก จี จี เอ็กซ์ ที อยากบูชาธูปอยากเข้ากลุ่ม วี พี อยากได้หวยดาวโจรดาวโจรเราเข้าตลอดนะอ่ะก็อยู่ในกลุ่มนะครับอ่ะเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนัน add มามาโอนเงินได้เลยครับร้อยเก้าสิบเก้าก็โอนเงินแล้วก็แจ้งชื่อสลิปที่อยู่เบอร์โทรนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้อาจารย์แพ็คของครับอาจารย์จะปริ้นชื่ออยู่นะอ่ะแคปแล้วเนาะแคปหรือยังพิมพ์ครับว่าหวยไทยงวดหน้า อาจารย์ให้วิ่ง วิ่งยังล่ะ วิ่งศูนย์นะครับชอบมากเลยศูนย์ห้าห้าศูนย์หาซื้อลอตเตอรี่ได้เลยนะหาซื้อลอตเตอรี่ได้เลยศูนย์ห้าห้าศูนย์นะหาซื้อลอตเตอรี่ได้เลยศูนย์ห้าห้าศูนย์นะศูนย์ห้าห้าศูนย์หาซื้อลอตเตอรี่ได้เลยนะครับศูนย์ห้าห้าศูนย์หาซื้อลอตเตอรี่ได้เลยนะหวยไทยงวดหน้านะครับอาจารย์ให้แคปเลยนะ หวยไทย อ่ะให้แคปตรงนี้ก็ได้เอาเอา กดผิด เนี่ยเนี่ยอ่ะแคปไว้ครับงวดหน้านะเนี่ย งวดหน้านะครับแคปเลยนะครับ ไม่ออกปุ๊บผมลงเลยนะแคปเลยครับ พิมพ์สนใจไลน์มันเด้งไปหาเห็นไหมเราก็ add มานะครับ อ่ะหวยไทยแคปเลยนะครับ เห็นไหมคนทักต๊อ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 กนี่คือคนทักมา เออ นะวันนี้เข้าเม็ดเดียวบนล่างใครอยากเข้ากลุ่มก็มาครับมาบูชา วัตถุมงคลก็ได้เข้ากลุ่มนะโอนเงินแจ้งสลิปที่อยู่เบอร์โทรได้เลยนะครับอยากได้ปู่เวทก็เอาปู่เวทนะครับ ศูนย์แปดศูนย์สามธูปปู่แตกครับมานะครับนอกสนใจพิมพ์สนใจนี่หวยไทยแคปนะครับ แคปหรือยังเออไปหาซื้อลอตเตอรี่นะ ไม่มีอั้นเพราะว่าเราแจกไวไปซื้อลอตเตอรี่นะฮะเห็นก่อนได้ก่อนนะครับแคปเนาะทุกคน แคปหรือยังเนี่ย อาจารย์เจ็บท้องอาจารย์กินตำส้มตำแล้วเจ็บท้อง ท้องน่าจะเป็นแผลเดี๋ยวจะได้เลิกกินแล้วครับอะไรเผ็ดๆไม่ไหวแคปแล้วเนาะโอเคหวยไทยแคปแล้วโอเคครับ งวดหน้าอาจารย์ชอบมากเลยศูนย์ห้าห้าศูนย์หาลอตเตอรี่ได้เลยนะครับ สองเอตัวเจาะอาจารย์จะชอบอ่า ศูนย์ห้าหกกับศูนย์ห้าห้านะศูนย์ห้าหกศูนย์ห้าห้าศูนย์ห้าแปดเนี่ยไปหาซื้อได้เลย อาจารย์แนะนำเว็บหวยที่จ่ายจริงไม่มีครับเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันไม่รู้จะซื้อที่ไหนไม่มีอาจารย์ไม่แนะนำครับเออ หนูได้คืนแล้วค่ะเห็นหวยไทยไม่ถูกแต่อาจารย์โพสต์ก่อนออกประมาณสิบห้านาทีเลยกดตามปู่ให้โชคด้วยค่ะอ่าได้จริงค่ะเห็นไหมได้ไปจริงค่ะอ่า เออใครจะได้มาไหว้ปู่ก็มานะ มาตามปู่ขอให้โชคถูกหน่อยเออนะครับนี่ นะ งวดหน้านะครับหวยไทยอาจารย์ชอบศูนย์ห้าคือตัวเจาะเลยคือศูนย์หกห้า กับศูนย์ห้าห้า แล้วก็ศูนย์ห้าแปดนะใครจะซื้อลอตเตอรี่นับตัวเจาะก็จะมีศูนย์ห้าศูนย์หก หกห้าแล้วก็ห้าห้านะครับรูดศูนย์นะเน้นๆคือศูนย์ห้าห้าศูนย์อันนี้เอาไปซื้อลอตเตอรี่งวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมเพราะว่าอาจารย์เกิดวันที่ยี่สิบกรกฎาคมจะเป็นเดือนเกิดด้วยแล้วคำทำนายสามสิบปีอาจารย์จะดังและมีชื่อเสียงระดับประเทศจะถึงในเดือนหน้าฉะนั้นติดไว้เลยปู่ให้คืนนะศูนย์ห้าเน้นๆไม่ศูนย์ก็ห้านะงวดหน้าแต่ว่าชอบเลยศูนย์ห้าห้ากับศูนย์หกห้านะเออนะครับ ได้บนล่างค่ะวันนี้ใครถูกบ้างได้บนล่างฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์